วันนี้ตั้งใจมาเก็บเห็ดอัน ข้านตะเล่นเนาะจ้ะ เห็ดข้านตะเล่นเนาะจ้ะ ตั้งใจมาเก็บเห็ดข้านตะเล่นไปเห็ดสมแหนมกินเนาะจ้ะเนาะ เห็ดข้านตะเล่นนะคะ เก็บหมู่เดียวก็ได้พ่อเห็ดสมแล้วจ้า เขาก็จะเป็นสายเป็นทางเนาะจ้ะเนาะ ใหญ่แล้วจ้าใหญ่แล้วกำลังแสบ นี่แหละกำลังจุ่มๆกำลังแสบ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเจ็บเจ็บจ้ะเจ็บ มาใส่ถุงมือเก็บถนัดกว่า เนาะ จังงาม มึงเห็ดปวกฝรั่งพี่น้องจูมเห็ดปวกฝรั่ง โพดโพบักโม่บักแตง
Was ist das?
กรูเซ
Ja.
เนี่ย โพดโพ อย่างนี้หน่อยโพดออกหน่อยเนาะ ทางเพิ่นคือออกหลายแท้
ฝรั่ง ฝรั่ง nicht ฝรั่ง ฝรั่ง
ตั้งใจมาเก็บเห็ดอันนี้ละจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามัน อาทิตย์หน้ามันสิเฒ่า เพราะว่าอาทิตย์นี้มันกำลังงามเนาะจ้ะเนาะกำลังพ่อกิน อวบๆงามๆอ่อนละอ่อ ป้าข้างบนก็สิหลายบักคักละ ของย่านพ่อใหญ่ข่อยเมื่อย เห็ดกำลังงามๆอ่อนๆจ้ะพี่น้อง กำลังแสบๆนี่แหละจ้ะ เห็ดเขาก็เริ่มออกแล้วเนาะจ้ะเห็ดดำหรือเห็ดอันขาเหลียงเนาะจ้ะเนาะ กำลังอันงาม นุ่มๆอ่อนๆ ฝนตกใส่เขาก็เริ่มออกหลายแล้วจ้ะ สวยเหลืองอลาม เต็มเลยพี่น้อง หลายคักหลายแน่ มีแต่ขายาวๆพี่น้อง เก็บเก็บสิคะ